ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช มีชุมชนคริสตชนกระจายตัวอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา ได้แก่วัดคอนเซปชัน สร้างในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช คริสตชนส่วนใหญ่เป็นชาวโปรตุเกส วัดซานตาครูซสร้างในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช คริสตชนส่วนใหญ่เป็นชาวโปรตุเกสเช่นกัน ต่อมามีชาวโปรตุเกสแยกตัวออกจากวัดซางตาครูซ กลุ่มหนึ่งได้รับพระราชทานที่ดินจากรัชกาลที่หนึ่ง สร้างเป็นวัดแม่พระลูกประคำ หรือโบสถ์กาลาวา อีกกลุ่มหนึ่งสร้างวัดถัดมาสมัยพระสังฆราชเอสปริมารีฟอรัง จารึกชื่อในนามวัดอัสสัมชัญ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย